สวัสดีครับผมวันนี้วันที่11มิถุนายนปี2568นะครับวันนี้มี2เรื่องนะครับมาอัปเดตกันนะนะครับเรื่องแรกเนี่ยนะครับเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับผมมีวันหยุดยาวทางราชการแล้วก็เอกชนนะครับมีวันไหนอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงแล้วก็อัปเดตกันนะครับเรื่องที่2นะครับเราพูดคุยในเรื่องของเที่ยวไทยคนละครึ่งซึ่งก็เปิดรูปแบบ เที่ยวเมืองรองหรือว่าเมืองหลักนะก็มีการเตรียมลงทะเบียนนะครับผมในเรื่องของเที่ยวไทยคนละครึ่งชิง500,000สิทธิ์นะครับที่คาดว่าเริ่มนะครับผมกลางเดือนมิถุนายนปี68นะครับแล้วก็ใช้จ่ายสิทธิ์ในเดือนกรกฎาคมวันนี้ก็สอดคล้องกันเลยนะครับถ้ามีในเรื่องของการใช้สิทธิ์เดือนกรกฎาคม แล้ววันหยุดที่จะเกิดขึ้นนะครับมันน่าจะสอดคล้องกันอย่างไรอ่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมพรกันนะครับในส่วนของเรื่องแรกครับเราคุยกันในเรื่องของวันหยุดเดือนกรกฎาคมครับซึ่งได้หยุดยาว3และ4วันรวดเลยนะเดี๋ยวมาเช็คกันนะครับในส่วนของการวางแผนวันหยุดเดือนกรกฎาคมปี68นะครับได้หยุดยาวทั้งราชการและก็เอกชนนะครับเปิดปฏิทินวันหยุดเดือนกรกฎาคมปี2 5 6 8ครับเช็ควันหยุดยาว วันหยุดพิเศษวันไหนบ้างนะครับทั้งราชการเอกชนได้หยุดยาว3วันรวดแล้วก็หยุดยาว4วันรวดนะครับลาเพิ่มนะเลือกการวางแผนเที่ยวพักผ่อนซึ่งก็จะสอดคล้องในเรื่องของการที่มีโครงการเที่ยวคนละครึ่งนั่นเองนะครับ เดินทางเข้าสู่เดือนที่7นะก็คือเดือนหน้านี้นะครับของปี68แล้วหลายคนก็ยังคงมองหาวันหยุดนะครับเพื่อวางแผนพักผ่อนจากการทำงานหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้มีทั้งวันหยุดยาวหยุดราชการวันพิเศษมากมายสามารถวางแผนนะครับหยุดยาวมากสูงสุดเนี่ยสวันรวดเลยนะครับในส่วนของวันหยุดนะก็จะมีวันที่10บ กรดก,กรดาคมครับปี2568นะเป็นวันเาเรียกว่าวันอาสาราบูชานะครับแล้วก็วันศุกร์ที่11นะครับอันนี้วันเข้าพรรษานะฮะก็เป็นวันหยุดราชการธนาคารแล้วก็เอกชนไม่หยุดนะนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้จะได้หยุดยาวถึง4วันรวดนะครับุ๊เล็บเฉพาะราชการทั่วไปเนี่ยก็จะลาเพิ่มวันที่11นะรวมวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็ตั้งแต่วันพฤหัสก็คือ10นะถึงวันอาทิตย์ที่13นะอันนี้ก็โดยรวมแล้วก็4วันนะฮะน,นี่ใครเป็นราชการก็โอ้ยนะีหยุดกระจายเลยนะครับต่อมาครับเป็นวันจันทร์ที่28กะก,กรกฎาคมนะครับอันนี้ก็เป็นวันเฉลิมพระชนพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะก็หยุด3าวันรวดนะวันเสาร์ที่2 6นะถึงวันจันทร์ที่28กรกฎาคมนั่นเองนะก็จะเป็นวัน3วันรวดแหละนะครับแล้วก็วันหยุดธนาคารนะครับเดือนกรกฎาคมเขาจะมีวันที่10กรกฎาคมอันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันจันทร์ที่28กรกฎาคมครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนี่ฮะก็แจ้งกันแล้วกันสําหรับข้าราชการก็จะหยุดก็จะมีวันหยุดที่เยอะหน่อยต่อเนื่องหน่อยนะนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของอการแจ้งวันหยุดเดือนกรกฎาคมนะครับผมก็วางแผนกันนะครับเอาละเมื่อรู้วันหยุดแล้วนะครับผมโครงการที่จะมาสนับสนุนให้ท่านได้มีการหยุดแล้วก็ได้เที่ยวนั่นคือเที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับซึ่งก็เปิดรูปแบบเที่ยวเมืองหลักเมืองรองนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยทางด้านของนายสรวงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับเปิดเผยว่าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งวงเงินอยู่ที่1,780ล้านบาทจะมีการนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาคณะอนุมการการก,าร,กรองนโยบาย,ายและกระตุ้นเศรษฐกิจ ก่อนที่จะนําเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีน,ะนายกร,รัฐมนตรีนะครับเป็นประธานวันที่11มิถุนายนนั่นคือวันนี้นะจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครมเพื่อพิจนารณาเห็นชอบนะครับภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับล่าสุดนะครับมีการปรับลดจํานวนสิทธิ์นะค่าเดินทางนะครับจากเดิมที่รัฐบาลวางไว้อยู่ที่1ล้านสิทธิ์นะครับอันนี้ก็เหลือเพียง 5แสนสิทธ์นะครับเพราะนะครับต้องการจัดสรรงบประมาณบางส่วนนะครับไปสนับสนุนโครงการกระตุ้นนะครับตลาดท่องเที่ยวนะต่างประเทศทั้งในรูปแบบนะครับเที่ยวบินประจําและเที่ยวบินเช่าเหมาลานะครับในส่วนของการเริ่มใช้สิทธิ์นะครับเที่ยวไทยคนละครึ่งวันไหนนะครับก็จากการที่ติดตามนะก็จะมีในเรื่องของรูปแบบของการสนับสนุนค่าใช้ใจ่ายในโรงแรมและร้านอาหาร ก็ยังคงสัดส่วน50%เช่นเดิมยกเว้นค่าตั๋วเครื่องบินครับที่จะไม่รวมอยู่ในสิทธิ์ครั้งนี้โดยคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเปิดลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งเมื่อไหร่นะครับก็ตามที่อธิบายข้างต้นนะว่าทางด้านของการลงทะเบียนเเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งเนี่ยจะมอบหมายให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นผู้ดําเนินการครัคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้กลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับอ่าก็วันนี้วันที่11บนะนะครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับรูปแบบของโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งครับจำไว้มี2แนวทาง 1. แยกตามเมืองท่องเที่ยวนะครับถ้าเป็นเมืองหลักรัฐบาลสนับสนุน40%ประชาชนจ่าย60%เมืองรองเมืองหน้าเที่ยว รัฐสนับสนุน50ประชาชนจ่าย50นะครับส่วนอันที่2เนี่ยก็คือแยกตามวันเดินทางนะถ้าเป็นวันธรรมดาก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยรัฐจะสนับสนุน50ประชาชนจ่าย50นะครับวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤตษ์เลิกนะครับรัฐบาลสนับสนุน40ประชาชนจ่าย60กําหนดจ,จํานวนสิทธ์นะครับให้ใช้ได้อยู่ที่5คืนต่อคนหรือว่า50ต่อคนนั่นเองนะครับ ใช้จ่ายในโรงแรมที่พักสูงสุดไม่เกิน3,000บาทนะครับต่อห้องต่อคืนรวมถึงมีคูปองดิจิตอลใช้จ่ายในร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกร้านค้าโอท็อแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดเพราะนั้นบทสรุปก็เดี๋ยวรอนะครับผ่านคณะกรรมการนะที่เรียกว่ากันกรองนโะยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากนั้นวันนี้ นะครับก็เข้าสู่ในเรื่องของคอรอมอรก็รอผลนะครับว่าจะกำหนดในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนจำนวน5 0 0แสนสิทธิ์นะครับผมเดือนมิถุนายนเนี่ยช่วงวันที่เท่าไหร่ถูกไหมครับแล้วก็จะมีการใช้สิทธิ์ในเดือนกรกฎาคมก็สอดคล้องกับวันหยุดที่เราได้อัปเดตไปในเรื่องแรกนะก็จะเป็นภาพสืบเนื่องกันนะครับในเรื่องของความสอดคล้องไม่ว่าจะเป็นช่วงของวันหยุดยาวนะครับกับในเรื่องของการได้สิทธิ์ การเที่ยวนะครับไทยคนละครึ่งนะนะครับผมก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีรายละเอียดอื่นใดมาอัปเดตเพิ่มเติมครับเราจะนํามาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแล้วก็เตรียมพร้อมในการรับสิทธิ์นะครับเพื่อจะไม่พลาดโอกาสที่จะเกิดขึ้นสําหรับตัวท่านเองนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ